จะสอนน้องผ่านทาง skype แต่ณวันนี้ณเวลานี้ไม่มีน้องเรียนค่ะ ดังนั้นเราจะพูดคนเดียวนะคะ เป็นการบอกว่าการสอนผ่านทาง skype นี้เราก็สามารถเข้าใจได้ค่ะ skype นี้จะมีลูกเล่นหลายอย่างนะคะ คือผู้สอนสามารถเห็นผู้เรียนผ่านทางวิดีโอได้ โดยที่เราสามารถแชร์หน้าจอ การแชร์หน้าจอนี้จะทำให้ผู้เรียนค่ะ เห็นหน้าจอของติวเตอร์ หมายความว่าถ้าเกิดน้องเรียนกับบีมนะคะ น้องจะเห็นหน้าจอของบีมตอนนี้เลยค่ะ เหมือนว่าหน้าจอนี้เป็นกระดานให้เราสามารถเขียนได้หรือแบบเล่นสีได้ค่ะ ซึ่งมันเข้าใจเหมือนกับว่าคนสอนนี่มีกระดานส่วนตัว เพื่อให้น้องเห็นได้จากกระดานนี้ค่ะ อย่างบีมนะคะ ส่วนมากจะใช้โปรแกรม เรียกว่า PowerPoint ค่ะ เป็นตัวนำเสนอให้น้องเห็นงาน อย่างเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ passive voice ค่ะ น้องก็จะเห็นหน้าจอเหมือนตรงนี้เลยนะคะ โดยปกตินี่บีมจะเห็นหน้าน้องด้วยว่าน้องมีปฏิกิริยาเวลาบีมสอนยังไง อย่างเรื่อง passive voice นี่ ก็จะดูจากโครงสร้างค่ะ passive voice นี้ต้องพูดก่อนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เช่น ถ้าเกิดเรายกตัวอย่างประโยคว่า เรากินน้ำนี่จะเป็นประโยคโดยปกติ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น passive voice เราจะเอากรรมขึ้นมาประโยค ส่วนมากจะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต จะกลายเป็นว่า น้ำถูกเรากิน หรือว่า ฉันสวมรองเท้านี่จะเป็นประโยคปกติ ถ้าเกิดเป็นประโยค passive voice จะกลายเป็นรองเท้าถูกฉันสวม เรื่อง passive voice นี่จะมีประโยชน์ใน ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับการ ในเรื่องเกี่ยวกับอ่านนิยายค่ะ เป็นพวกเนื้อเรื่องหรือว่าการเขียนที่เป็นเชิงวิชาการ ก็ถ้าเกิดเรามาเรียนแกรมมาเรื่องนี้นะคะ ก็ง่ายๆ เรามาแยกก่อนว่า โครงสร้างของประโยคเนี่ยอะไรเป็นประธาน อะไรเป็น verb อะไรเป็นกรรม S เป็น S แทนมาจากคำว่า subject ไทยคือประธาน verb คือตัว V คือกิริยา O object คือกรรมค่ะ เมื่อเราแยกประโยคได้นะคะ เราเปลี่ยนจาก object ให้กลายมาเป็นประธานคือ subject เราสังเกตจากสีค่ะว่าบีมเนี่ยเล่นสีแดงไว้เหมือนกัน คือเปลี่ยน O ให้เป็น S แล้วเมื่อเราเห็น verb เราก็ดูว่าก่อนว่า verb เนี่ยเป็น verb อะไร ถ้าเป็น verb 1 เราเอา is am are เข้ามาช่วย แล้วเปลี่ยน verb นั้นให้กลายเป็น verb 3 แล้วเปลี่ยนประธาน S ให้กลายเป็น O คือ object การดูโครงสร้างอาจจะงงๆนะคะ ดูตัวอย่างจะง่ายสุด คือส่วนนี้ active active นี่คือประโยคปกติที่ส่วนมากเราจะพูดผู้ชายเขาผู้ชายดื่มกาแฟ Drinks เติม s เพราะว่า he she it เป็นประธาน เอกพจน์ดังนั้น verb ต้องเติม s เมื่อเปลี่ยนเป็น passive voice เราเห็น coffee เป็น object เปลี่ยนจาก object ให้กลายเป็น subject ดังนั้นเนี่ย coffee จะกลายเป็นประธานแทน verb is จะผันตามประธานคือ coffee coffee เป็นนามที่นับไม่ได้ ดังนั้นต้องใช้ is เราก็เปลี่ยนจาก drinks ที่เป็น verb 1 ให้กลายเป็น drunk ที่แปลว่า verb ที่เป็น verb 3 ค่ะ แล้วตามด้วย by เปลี่ยนจาก he ให้กลายเป็น him คือเป็นกรรมค่ะ by นี้ by จะตามด้วยกรรม จะกลายเป็นว่า กาแฟถูกดื่มโดยผู้ชาย โดยเขา นี่จะเป็นรูปแบบที่1นะคะ โครงสร้างที่1 ต่อไปโครงสร้างที่2เนี่ยค่ะ สังเกตเลยว่าเหมือนลักษณะเมื่อกี้เลยว่า passive เรื่องนี้นะคะ จะเล่นจาก verb เท่านั้น ประธานเปลี่ยนเป็นกรรม เนี่ยค่ะ เมาส์เมาส์เมาส์หาย ประธานตัวนี้เปลี่ยนให้กลายมาเป็นกรรม แล้วก็กรรมตัวนี้สีแดงๆเปลี่ยนให้กลายมาเป็นประธาน ลักษณะตรงนี้จะเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างไปเป็นแบบไหนก็ช่าง แต่ passive นี่อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าเขาจะเล่นลูกเล่นที่ verb ดังนั้นเนี่ย verb เห็นว่าเป็น verb 2 ก็กลายเป็น was were แทน verb ก็กลายเป็น verb 3 ดูตัวอย่างเข้าใจง่ายสุดค่ะ active we produce boat พวกเราผลิตเรือ passive จะกลายเป็น boat กลายเป็นประธานละ จากกรรมกลายเป็นประธาน produce เป็น verb 2 ก็ใช้ was ที่ใช้ was เพราะว่า boat เป็นประธานสิ่งเดียวเป็นประธานเอกพจน์ ดังนั้น verb ก็เลยกลายเป็น was produce เติม ed กลายเป็นช่อง 3 by us us ตัวนี้มาจาก we ค่ะ we เนี่ยเป็นประธานแต่เมื่ออยู่ในโครงสร้างของ passive จะกลายเป็นกรรมแทน กรรมของ we คือ us ที่แปลว่าพวกเรา โครงสร้างต่อไปนะคะ แล้วถ้าเกิด active ไว้มีเป็นประธานบวกด้วย is am are บวกด้วย verb ing ตามด้วยกรรม is am are นี่ก็จะ is am are ก็จะยกมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ing verb เติม ing เนี่ย เราทิ้ง ing ไม่ได้ เราก็เลยต้องเอา be เข้ามาช่วยกลายเป็น being แล้ว verb ที่เป็นตัวสีเขียวๆ ก็กลายเป็น verb 3 เพราะว่า passive voice เนี่ยเขาจะมีโครงสร้างว่า verb to be ตามด้วย verb 3 แต่มันก็อาจจะมีลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้แต่ละโครงสร้างเปลี่ยนไป ดูตัวอย่างค่ะ She is eating the cake เขาผู้หญิงคนนั้นกำลังกินเค้กอยู่กำลัง is verb to be บวกด้วย ing เป็น tense continuous แปลว่ากำลัง หรือพูดง่ายๆ ถ้าเกิดเราเห็น ing นี่จะแปลว่ากำลังไว้ก่อน พอมาเปลี่ยนเป็น passive ปุ๊บ กลายเป็นเค้กกำลังถูกกินโดยผู้หญิงคนนั้น ก็เปลี่ยนจากกรรมให้กลายมาเป็นประธาน คือตัวสีแดง เค้กจากกรรมกลายเป็นประธานละ is am are ยกลงมาเหมือนเดิม จากตัวอย่างก็ is is เหมือนเดิม ing ทิ้งไม่ได้ก็เลยเอา be เข้ามาช่วยกลายเป็น being eat เปลี่ยนให้เป็นช่อง 3 กลายเป็น eaten ตามด้วย by she จากประธานเปลี่ยนให้เป็นกรรม ก็กลายเป็น her The cake is being eaten by her เค้กกำลังถูกกินโดยผู้หญิงคนนั้น ต่อไปนะคะ นี่ก็ลักษณะเหมือนเดิม ประธานบวกด้วย be บวกด้วย verb ing บวกด้วยกรรม be เนี่ยก็คือ verb to be ค่ะ ก็กลายเป็น was were ก็เหมือนลักษณะเหมือนโครงสร้างเหมือนเมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้กลาย is am are บวกด้วย verb ing แต่นี่พอเป็น verb แต่นี่กลายเป็น verb 2 ค่ะ was were แล้ว ing ทิ้งไม่ได้ก็เอา be เข้ามาช่วยกลายเป็น being verb ก็เปลี่ยนเป็น verb 3 ดูจากตัวอย่างเหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างเหมือนเดิมด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังกินเค้ก passive ก็จะกลายเป็นเค้กกำลังถูกกินโดยผู้หญิงคนนั้น ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่อง tense ว่าแตกต่างกันตรงไหน เมื่อสักครู่ตัวอย่างเมื่อกี้ is am are บวกด้วย verb ing เป็น continuous แต่เป็น present continuous แต่นี่กลายเป็น past continuous เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นดำเนินอย่างต่อเนื่องแต่เป็นในอดีตค่ะ สังเกตว่าเป็นในอดีตเพราะว่าเป็น verb 2 เป็น past tense ตัวอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ถ้าเกิดอธิบายก็เหมือนเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ โครงสร้างเราก็จะสอนไปลักษณะแบบนี้นะคะ ว่าโครงสร้างนี้เปลี่ยนไปแบบไหน จะสอนจากตัวอย่าง อันนี้จะเป็นตัวอย่างโครงสร้างสุดท้ายแล้ว เพราะว่านี่เป็นแค่วิดีโอการยกตัวอย่างการสอน เราจะไม่สอนจนครบทุกโครงสร้างนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการเสียเวลาเกินไป คนที่ดูตัวอย่างวิดีโออาจจะเบื่อได้ โครงสร้างนี้ก็จะเป็นประธานบวกด้วย has have บวกด้วย verb 3บวกด้วย object เมื่อเปลี่ยนเป็น passive จะกลายเป็นประธาน has have เหมือนเดิม verb has have นี่จะต้องเอามาบวกด้วย been ก่อน แล้วค่อยบวกด้วย verb 3 นี่เป็นโครงสร้างค่ะ ถ้าเกิด grammar ไหนมีโครงสร้างที่ตายตัวหรือจำเพาะเจาะจงทำแบบฝึกหัดตามโครงสร้างไปแล้วจะถูกค่ะ ส่วนมากก็ถูกหมดนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันต่อ Active a great number of people have read it ผู้คนส่วนมากนี่ จะอ่านมัน passive ก็จะกลายเป็น it ย้ายจากกรรมให้กลายมาเป็นประธาน it เห็นไหมคะ ตัวสีแดงๆ ในตัวอย่างนะคะ ในประโยคตัวอย่าง ปกติแล้วอ่ะ เดี๋ยวทำตรงนี้กัน it เนี่ยก็จะยกกลายมาเป็นประธาน แล้วเราก็มาดู verb verb ของมันคือ have bleed เราก็เปลี่ยนมาเป็น have has เหมือนเดิม แต่สังเกตไหมคะว่าในประโยค active verb เป็น have แต่ในประโยค passive เป็น has h a s เพราะว่าประธานตัวนี้ดูจาก เอ้ย พอ verb ตัวนี้ดูจากประธานค่ะ นี่นะคะ ประธาน ประธานของมันจะกลายเป็น it ละ แต่ในประโยคตัวอย่างเนี่ย ประธานของมันคือ a great number นี่คือเป็นประธานนะคะ แล้ว have ตัวนี้ก็กลายเป็น verb verb ตัวนี้ดูจาก a great number of people อันนี้เป็นตัวสีส้มๆเนี่ยค่ะ ประธานตรงนี้คือตัวสีส้มๆ เป็นประธานพหูพจน์ หลายประธานหลายคนนะคะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือ we หรือ they ดังนั้นเนี่ย verb ก็เลยกลายเป็น have แต่พอมาเป็นประโยค passive พอมาเป็นประโยค passive นะคะ it จากกรรมให้กลายมาเป็นประธาน verb เนี่ยก็เลยกลายเป็น has แทน แล้วหลังจากนั้นก็ตามโครงสร้างเลยค่ะว่า ประธานบวกด้วย has ตามด้วย been แล้วก็จาก lead ก็กลายเป็น led lead เนี่ยช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านอ่านต่างกัน lead led led แล้วก็ by เหมือนเดิม ยกจากประธานคือ a great number of people ให้กลายมาเป็นกรรม ดูจากสีเลยค่ะ ว่าสีส้มในประโยค active จะเป็นประธาน พอมาเป็น passive จะกลายเป็นกรรม มันเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของ PowerPoint ค่ะ เรียกว่าประโยชน์ของสอนผ่านทาง skype ละกัน ที่เราสามารถใช้โปรแกรมต่างๆได้ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็จะกลายเป็น passive ไป it has been led by a great number of people ถ้าเกิดมีคนสงสัยว่าทำไม a great number of people เนี่ยมันเป็นประธานพหูพจน์ นี้มันก็เป็น grammar อย่างหนึ่งค่ะว่า ประธานนี่จะอยู่หน้า of a number จะเป็น a number จะบวกด้วย verb พหูพจน์ แต่ถ้าเกิด the number จะบวกด้วย verb เอกพจน์คือ has นี่เป็น grammar อีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ในที่นี้บีมจะพูดแค่นี้แล้วกันจะไม่อธิบายมากไปกว่านี้ เดี๋ยวมันจะยาว ตอนนี้ก็ 11 นาทีเข้าไปละนะหลังจากสมมติว่าเราสอนโครงสร้างเสร็จนะคะ โครงสร้างก็จะมีเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ปุ๊บ แล้วคราวนี้ปกตินะคะ เราก็จะทำตามด้วยแบบฝึกหัด ปกติแล้วพอหลังจากสอนเสร็จเนี่ย เราก็จะมีโครงสร้างส่งไปให้น้องทางเมล เพื่อเป็นเอกสารที่ไว้ให้น้องทบทวนเอง นี่จะเป็นโครงสร้างบวกกับตัวอย่างประโยค ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เรียกว่าสรุปอะค่ะ เป็นการสรุปเรื่องนี้ให้น้องไปทบทวนเอง เป็นการช่วยน้องที่แบบเอาไปอ่านทบทวนก่อนสอบอะไรแบบนี้ จะมีโครงสร้างที่ทำตาม tense เลย อันนี้ก็เป็น present simple tense อันนี้ก็เป็น present continuous tense อันนี้ก็เป็น perfect present perfect tense แล้วก็อันนี้เป็นโครงสร้างบวกด้วยตัวอย่างประโยค และนี่ก็เป็น past tense อันนี้ก็เป็น future ไป เนี่ยค่ะ แล้วก็มี special เล็กน้อยๆให้น้องไป แล้วเราก็ค่อยอธิบายเพิ่มเติมกันอ่ะแต่หลังจากนั้นเราก็จะเป็นการทำเรียกว่าอะไรนะ แบบฝึกหัด พอเราสอนเสร็จเราก็ต้องมีแบบฝึกหัดด้วยเป็นการเช็คความเข้าใจของน้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ง่าย ๆทำแบบไหน แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเรื่อง passive voice เนี่ย สิ่งที่เราควรทำอย่างแรกคือหา verb ให้เจอ เพราะถ้าเกิดสังเกตว่า passive voice เนี่ยมันจะต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรง verb ดังนั้นเนี่ยจากข้อนี้ verb คือ begin begin เป็น verb ไหนล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีกันเปลี่ยนสี จะสับสน อ่ะ begin เป็น verb อะไร begin เป็น verb 1 begin began begun ดังนั้น begin เป็น verb 1พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บนี่ แสดงว่าข้างหลังมันเป็น object แน่นอน เป็นตัว O เป็นกรรมอะค่ะแน่นอน ส่วนข้างหน้านี่ก็ต้องเป็นประธาน ดังนั้นเราก็ย้ายข้างหน้าเนี่ย มาไว้เลย เห็นใจคนสอนเลยนะคะว่ามีมือเดียว กล้องอาจจะสั่นๆเล็กน้อย ปุ๊บ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยกตุ๊บมาไว้อย่างนี้เลย new project in January ถ้าเกิดเป็น verb 1เราทำยังไงอะเราก็เปลี่ยนเราก็เอา is am are เข้ามาช่วย ถูกปะ ถ้าเกิดเป็น verb 1ก็แสดงว่า is am are เข้ามาช่วย เราก็ดูประธาน new project เป็นประธาน project เติม s แสดงว่าเป็นพหูพจน์ แสดงว่าต้องเอา are เข้ามาช่วย เปลี่ยนจาก begin verb 1 ให้กลายเป็น verb 3 begin began begun begun gun ตามด้วย by แล้วก็เอาประธานมาใส่ ตรงนี้ยกมา เนี่ยค่ะ แค่นี้แล้วเราก็มาจัดแต่งให้มันสวยงามเล็กน้อย Many people แต่สังเกตไหมว่า in January เนี่ย มันมาไว้ตรงนี้มันไม่เป็นที่นิยมอะ่ะ มันเป็นเรียกว่าadverb of time เป็นการบอกเวลาค่ะ ที่จริงไว้ตรงนี้มันก็ถูกนะ แต่แบบเรียกว่าไงดี ประโยคมันไม่สวยอะ่ะ ปกติแล้วเนี่ย พวกนี้เขาจะไว้หน้าประโยคสุดหรือหลังประโยคสุด แล้วก็ย้ายมาไว้หลังประโยคสุดละกัน อ่ะ ขึ้นต้นหน้าประโยคต้องเป็นตัวใหญ่ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จละ ข้อหนึ่ง New projects are begun by many people in January ถ้าเกิดแปลจากโจทย์ก่อนนะคะ จากโจทย์ก่อน ตรงนี้จากโจทย์เนี่ยมันเป็น active ก็แปลว่าผู้คนหลายคนเนี่ยเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ในเดือนมกราคม แต่พอกลายมาเป็น passive voice ตรงนี้ มันกลายเป็นว่าโปรเจกต์ใหม่เนี่ยถูกเริ่มโดยคนหลายๆคนในเดือนมกราคม มันกลายเป็นว่า new project เนี่ยขึ้นมาเป็นประธานว่าถูกเริ่ม ถ้าเกิดเห็น passive อะค่ะ verb to be บวกด้วยช่อง 3 เนี่ย เราต้องแปลว่าถูกไว้ก่อน โปรเจกต์ใหม่ถูกเริ่มโดย คนหลายๆคนในเดือนมกราคม อ่ะ ลองดูข้อ 2 เอาข้อ 2 เป็นข้อสุดท้ายก็พอแล้วมั้งเนาะเนาะอ่ะ หาก่อนว่าอะไรเป็น verb อะไรเป็น verb You must wash that shirt for tonight's party. Must wash ค่ะ เป็น verb อ่าฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เอา verb ลง เราก็แสดงว่าด้านหลังเนี่ยเป็นกรรม เราก็ยกให้กลายมาเป็นประธานปั๊บ That shirt for tonight party แล้วเราก็เอา verb มาใส่แทน Must wet M U S T แปลว่า wet เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ wet สิ wash มันอ่านว่า wash ค่ะ ขอโทษค่ะ ติวเตอร์เออนิดนึง ปกติถ้าเกิดเรียนกับน้องน้องจะประท้วงละ แต่อันนี้ไม่มีนะ ต้องทำใจนิดนึง อ่ะ wash ที่แปลว่าซักล้างเนี่ยค่ะ ต้องกลายเป็น verb 3 แต่ว่า grammar นะคะ grammar บอกไว้ว่า verb ช่วยต้องตามด้วย verb แท้เสมอ verb แท้ก็ verb 1อะไรพวกนั้นนะคะ must เนี่ยเป็น verb ช่วย ดังนั้นต้องตามด้วย verb แท้ เราก็เลยต้องเอา be เข้ามาช่วย แล้วก็จากเปลี่ยนจากverb 1ให้กลายเป็น verb 3 ตอนนี้ verb 3ก็คือการเติม ed เข้าไป แล้วเราก็ยกประธานข้างหน้ามาคือ you แต่ก่อนนั้นเราก็ต้องตาม by you ค่ะ แต่ประโยคถูกยัง That shirt for tonight party อือฮึ for tonight party เนี่ย สังเกตว่ามันก็ที่จริงตรงนี้ก็ถูกนะ แต่บีมว่าประโยคมันไม่ค่อยสวย เอาไว้ด้านหลังดีกว่า เนี่ยก็เสร็จละอีกประโยคนึงว่า เสื้อตัวนั้นเนี่ยต้องถูกซักโดยคุณก่อนปาร์ตี้คืนนี้ ค่ะ นี่คือประโยคที่กลายเป็น passive voice เรียบร้อยละ จากตอนแรกนี่ คุณต้องซักเสื้อตัวนั้น that shirt ตอนแรกเนี่ยคุณต้องซักเสื้อตัวนั้น สำหรับปาร์ตี้คืนนี้ ปุ๊บ เห็นเปล่า You must wash the shirt that shirt for tonight party คุณต้องซักเสื้อตัวนั้นสำหรับปาร์ตี้คืนนี้นะ แต่พอเปลี่ยนมาเป็น passive voice คือประโยคที่เราทำไปเมื่อสักครู่ เมาส์เมาส์เมาส์เนี่ยค่ะประโยคนี้เป็น passive voice ก็กลายเป็นว่าเสื้อตัวนั้นต้องถูกซัก โดยคุณสำหรับปาร์ตี้คืนนี้ เนี่ยค่ะ ลักษณะของ passive voice คือกรรมจะกลายมาเป็นประธาน แล้วเราจะแปลว่าถูก เสื้อตัวนั้นถูกเนี่ยค่ะ นี่แหละเป็นเรื่อง passive voice มันก็จะมีประโยชน์จากที่พูดไปแล้วว่าส่วนมากจะเจออยู่ในนิยายบ้าง หรือว่างานเขียนเชิงวิชาการค่ะ เพราะว่างาน เขียนเชิงวิชาการนี่เขาจะไม่เอา เรียกว่าอะไรนะ จะไม่เอา we they I ขึ้นมาเป็นประธานค่ะ เช่นแบบว่าอะไรนะ ฉันค้นคว้างานวิจัยชิ้นนี้ แต่เราจะใช้คำว่างานวิจัยชิ้นนี้ถูกค้นคว้าเพื่อ จุดๆๆอะไรก็ว่าไปค่ะ อ่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในงานสอน เรื่อง passive voice นะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเรื่อง direct speech ซึ่งเราก็จะทำ powerpoint ไว้บ้าง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น powerpoint แบบนี้ไป ให้น้องเห็น แล้วก็ถ้าเกิดน้องบางคน <laughs> การ์ตูนตรงนี้ไม่มีอะไรค่ะ คือแบบบางครั้งเรียนเรียนเครียดๆก็ให้น้อง เบรกบ้าง ให้น้องดูการ์ตูนเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ นิดๆหน่อยๆอะไรแบบนั้น ก็บางครั้งน้องก็จะจดนะคะ เรียนไปจดไปบ้าง แต่ ก็พูดตามตรงว่าคนสอนก็สงสารน้องเหมือนกันว่าเรียนอยู่โรงเรียนก็จดเยอะละ ก็จะให้น้องจดเฉพาะสิ่งที่เราอธิบายที่มันไม่มีในสไลด์ ส่วนพวกสไลด์นี้ถ้าเกิดน้องขอเราให้ค่ะ เราก็จะส่งไปให้ทางอีเมล หรือบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดสไลด์บางตัวนะคะ เราคิดว่ามันจำเป็นที่ต้อง เป็นเอกสารประกอบการเรียน เราก็จะส่งให้น้องก่อนการสอน เพื่อให้น้องปริ้นเอามาเป็นเอกสารประกอบการเรียน แล้วก็จดเพิ่มเติมลงไปในเอกสารชิ้นนั้นเลย โดยที่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจด ค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของงานสอนนะคะ ต้องขอบคุณ upgrade tutor นี่เลย upgrade tutor นะคะ ที่ให้โอกาสได้มีงานสอน ได้เจอน้องๆหลายคนจากหลายๆที่เลย ขอบคุณมากค่ะ งั้นก็ขอจบวิดีโอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ